โอ้ของพี่ปอบเอ้ยว่าว่าทองใหญ่เศร้าขอให้พูดอย่างนี้ต่อทุกวันนะมึงเท่าหรือเท่านี่
อยู่ไสน่ะ อย่ามาไงเด้ออยู่หั่นน่ะโดนๆสบายหูมันครับ โอ้ยถูกอย่างให้ปานนั้นบ่แม่คือได้กินผักเหล่น เป็นจั่งใดช่วงนี้
เราคือบ่เว้าไปเด้
คือว่าได้เมียแล้ว คือเวลาไม่ลูกไม่เมียแล้ว
บ่มีดอก
นี่เด้เมียมัน
อีน้ำนี่เด้ เขาเจ้าให้มาหมั้นเลยได้กันบ่
อืมเอากันผู้ใดล่ะ
คือได้กินผักกินหยังแม่เอ้ยข้อยเลยตวนเจ้าเนาะ
กินยาจ้ะกินยา
โอ้ เห็นแม่กูจั่งซี้กูละเศร้าใจเด้บัดนี้ มักกินผักคือแมงบุ้งให้ อดเอาซะเด้อแม่อยู่บุญโดนๆเด้ออย่าเพิ่งมาเด้อ อยู่อีกจักเดือนสองเดือนก็บ่เป็นหยังดอกบอสเลาสิ โอนเงินไปให้ดอก
เอาเลขบัญชีตอนนี้บ่
เออเอาโลดสิจ่ายหนี้ดอกเป็นหนี้หลายบาทอยู่บ่ต้องมาดอก เป็นหนี้ยาย
เอาแม่เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปน้ำเดี๋ยว
สิ่งที่เธอในคิดในใจน่ะฉันรู้หมดแหละ ฉันรู้หมด แล้วคนอื่นก็รู้ไม่ใช่เพราะฉัน
รู้ว่า เจ๊มาเว้าเด้อแม่
แต่ไม่พูดเฉย
แม่มัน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 เสียเลย
ๆเป็นเมือง สวัสดีครับ
เราแขวบ่ดีเราปวดแขวเราเลยกินผัก
โอ้ <coughs> แขวบ่ดีเลยได้กินผัก
เรากินซีนบ่ได้
งาค่ะกินงา
คือเฒ่าแล้วล่ะยำเนี่ยยำหยังบ่ได้ดอก
งา อืม
คือบ่บดเอาแม่
เอาคันบดกับ
คือบ่บดกินโลด
มันก็มีปะมันก็บ่ได้ระบบเผาผลาญเนาะ
โอ้สิบ่เผาหยังแขวเจ้าบ่ดี
หนาว
อืมสิมามื้อใด
ไม่เปิดมือใดก็ใส่ทั่วประเด็น ประเด็นอย่างน้ำไผ่เดิม
ผมบ่ว่าอยากให้มาอยากให้อยู่หั้นโดนโดนซั้นดอกเห็นแม่มีความสุขแหม
ฉันสิไปใส่กับเรื่องของสันค่ะอย่ามาลิขิตชีวิตฉันจ้ะ อย่ามาวุ่นวาย
โอ้ยห้องเราอ่ะห้องเราแดนเซอร์ใหม่มาอยู่แล้ว เรากลับมาเราคือสิได้ห้องอยู่บัดนี้
มาแล้วก็นอนพุ่นล่ะโซฟาคือแม่แซมพุ่นล่ะบัด
ไผใครไปอยู่ห้องฉัน ไผคือกา
เก็บกวาดเบิดแล้วแม่
สิเผาผู้ใดไปเผา
แม่ยืมเงินแหน่
ฮะเอาเท่าไหร่
ยืยืมเงินแหน่
เอาเท่าไหร่ล่ะ
จนหลายช่วงนี้
เอาเท่าไหร่บอกมา
บ่มีเจ้าก็ยังไปยืมมา ขอบคุณ ขอบคุณอยากกินเท่าไหร่แม่ พอได้กินได้อยู่ได้กินนำเจ้า
มาเป็นอาบัญชีมากนะสิโอนให้
เจ้าของ
อย่าไปขอแล้วแหละแต่ได้เบอร์ซี่แล้วก็เหลือห้าสิบบาท
มีใครเคียงกลับบ่ล่ะนั่น
ดูถูก
เหลือแล้ว
ดูถูกหยาบคาย
เลาได้เฮ็ดหมากไม้ เลาได้เงินมื้อละสองแสน
ป๊าด
ฉันมีเงินแต่ฉันไม่ซื้อจ้ะฉันจะให้ลูกชายฉันซื้อจ้า แต่ไปเสียอย่างอื่นยังเสียอะไรเหตุดอก
แม่อย่าหม่น อย่าหม่นไปทั่วทีปหลายแตนสิตอดอีกนั่น
โอ้ตอดมือนะแม่นางลงแม่เสียฟัง
มันบ่ได้พ้อโดนเลาก็เฒ่าคักเนาะแม่นกเนาะ
หั่งอัน หั่งอัน คุยบดแดงแม่ดีนะใส่ถุงพลาสติกห้องตายมันไหลมันแม่งอันนี้มันกัดมันสิปวดขนาด
อืม
ไปนั่งคุยมดแดงค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดตาสองชั้นแล้วแม่นบ่
มันยังเป็นก้อนอยู่ข้างในเด้อันตรายนะบางคนแพ้เขาโรงพยาบาล
เอาเด้อข้อย โอ้ยข้อยโยนมุกให้เจ้าได้เดะนี่เฮ็ดอันตาสองชั้นมาแล้วบ่
หอยสองสัน
เจ้าเฮ็ดตาสองชั้นมาแล้วบ่
บอสิไปเฮ็ดหอยสองสัน
โอ้มีแง่นี่ก็บ่รับมุกรับหยัง
ตาสองสัน เดี๋ยว
ตาสองชั้นก็เฮ็ดมาแล้วเหลือหยังบัดนี้
เรือหอยสองสัน เอาจักสี่สันน่ะ
เฮ็ด เออเก็บบักองุ่นได้ก็ไปเฮ็ด เฮ็ดจักชั้นก็เฮ็ด
มักเอาหุ่นที่ใส่ป๊อกไปทุกทีบทั่วแดนมักเอาหุ่นที่ใส่
บลูเบอร์รี่
เอ้ยบักบลูเบอร์รี่
เออ อยู่ใส่กันนี่อยโรงแรมบ่
มาอยู่พักอยู่นำกันแล้วมาอยู่ทางนอก
อืมดีแล้วล่ะอย่าไปอยู่ข้างในเลย พวกเธอ
ก็อยู่
แม่เขา
ขี้ขลาดทำความสะอาด
นำแฟน
เขาไล่เขาไล่ออกเบิดแล้วอยู่ในตึกนั่น
เขาไล่ออกหมดล่ะค่ะผู้ใดบ่อยู่
อืม
ห้องแม่ก็มีคนไปอยู่แล้ว
แม่นกก็แม่นกเถาะ
บอกซื้อมา
พอดี
บอกซื้อมาแล้วก็วางสาย
บอสบิ๊ก
บอกมันโทรมา
บอสบิ๊ก
ผู้ใดเป็นคนเก็บย่างไปเบิ่งห้องฉันดูไผกล้าซูนของของสันส่งในสัน
บ่
ปากขาดเป่าไผไปกล้ายุ่งจับ
กูเอาตัวเขาว่าบ่มีคนอยู่เนาะ ได้ยินแต่เสียงกอกๆแก๊กๆ
ไม่ว่าไม่คนอยู่กับของฉันอยู่ถ้าฉันไม่ยังไม่ได้ไปเก็บของไม่มีสิทธิ์ไปซูนของของฉันผู้ใดไปสร้างการ
บ่ก็ กฎคือใครไม่อยู่เกินสิบวันต่อเดือนก็คือ
อย่ามาเว้าเธอน่ะมาอยู่เป็นเดือนพุ่นน่ะ
เขาบ่ซุ่มไปใส่ขาฉันอยู่ตลอดค่ะฉันเฝ้าห้องให้เธอนะคะคุณหญิงนก
เขาอั่น เขาเปิดห้องเขาไปอั่นเขาเปิดประตูเข้าไปเขาว่าเอ้าอันนี้ห้องชุดตลกเหรอคะเขาว่า คือมีแต่ชุดตลกเต็มแท้
มีฮอดหัวมีฮอดวิกปลอมมีฮอดเขี้ยวปลอมเขาว่าผู้ใดมาอั่นใส่เขี้ยวปลอม
เว้าไปทั่วไปเว้าไปเว้าไปคนเบิ่งเมื่อกี้คนเบิ่งเป็นหมื่นบัดนี้ลงเหลือสามร้อย
วางอยู่หัวเตียง
เออ
เขาว่าผู้ใดเอาเขี้ยวปลอมมาจุ่มน้ำเล่นเขาว่า โกก็เลยว่าของแม่นกเลาแขวว่องตั่วก็เลยว่าเลาลืมเอาไปฟินแลนด์
ผู้ใดที่สิกล้าเข้าไปห้องฉัน
เลย เอ้ยก็เขาไปเมี้ยนห้องไปเอาเตียงเอาหยังออกซะแล้วเนาะบ่อยู่เนาะ
ผู้ใดผู้ใดเป็นคนไปเก็บบอกซื้อมา
บอสบิ๊ก
คำสั่งผู้ใหญ่บอสบิ๊กบ่ได้เก็บผู้ผู้เก็บผู้ใดบอกมาเดี๋ยวนี้
บอสบิ๊กเลาจ้างรถหกล้อมาเอา
เอาเขาได้คำสั่งเนาะ ได้คำสั่งให้เก็บกู้
อย่ามา
ก็มีคำสั่งผู้ใดอยู่ค่ายบ่ถึงสิบมื้อหรือนอนค่ายบ่ถึงสิบมื้อนี่ให้ ไปอยู่ทางนอกเพราะว่าผู้อื่นเขาก็สิอยู่ คือแม่นกนี่เลาก็มีรายได้หลายเดือนต่อเดือนให้เลาไปเช่าห้องเช่าหยังอยู่เดือนละแสนสองแสนน่ะ
เอา ฉันไปนี่ฉันบ่ได้ว่าสิไปอยู่หันแล้วฉันไปเก็บของฉันหนีเลย
บ้านไปเช่าคอนโดสามสี่ห้าพันน่ะมันได้อยู่แล้วเขาเจ้าก็เลยเอาออกไป
ไปซื้อบ้านใหม่ก่อน อืม มึงนี่แต่งความดี แต่งแต่งเรื่องนี่เบอร์หนึ่งไปไปเขียนบทละครซะไป
อืม
อีหลีแม่
ไปเขียนบทละครไปบ่ต้องไปติดตามพยาบาล
กลับมาแม่สิได้คืน คืนแรกแม่สิได้นอนโซ
นั่งอยู่เฮือนแล้วก็เขียนบทละครเป็นเรื่องเป็นเล่าวเป็นแบบฉบับฉบับหนังเรื่องนี้
อันแมวอั่นเจ้าเปิดห้องไว้บ่แม่อุ้ยเปิดห้องไว้แมวไปออกลูกอยู่เทิงเตียงเจ้าบาดนี้สามสี่ตัวแดงจึ่ยวื่ย
เป้า ไปอามเออ
แมวนั่นโอ้ มันก็ว่ามันโฟมเหี่ยวมันจักขี้จักเหี่ยวใส่ที่นอนนั่น ไล่แล้วก็บ่ไป จักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยขังมันตายไว้หั้นเลยเน่ากุมทีบอยู่
ผู้ใดไปอยู่กับห้องฉันน่ะเตรียมตัวเลย
โอ้ย เขาขนออกแต่เจ้าไปได้สิบมื้อแรกพู้น
ข้าพเจ้าเอาบอกตามดู
ข้าพเจ้า
นายเบน นายเบนในนามชื่อเบน
นายอาร์มและนายเบนซ์
ถ้าพระเจ้าได้พูดโกหกสิ่งที่พูดไป
ถ้าได้พูดคำเท็จขอให้มีแต่ความเจริญเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานทุกทุกประการ
นั่นเปลี่ยนคำเบาเร็วบ่ เออ เปลี่ยนคำเบาเร็วบ่ อีปีทับฟังศาสตร์มาใหม่เขาห้องภาษาสอนฮะ
โอนเงินมาเด้อสิยืมเงินเด้อนี่ นี่ดิฉันเว้าเรื่องเงินแล้วเปลี่ยนไปซั้นเดะ จั่งใดจั่งเป็นจั่งซั้น
มันบ่เคยอึดจักเทื่อ
รักลูกรักเต้าบ่ฮึ ถามแหน่
หาเงินมาซื้อ ไปสถานีตำรวจ
โอ้ย กินผู้เฒ่าไลฟ์สดหมดมื้อ
อ้าวไรก็บ่ได้เงินได้คำคือผู้เธอดอก
ได้ได้ได้อย่ามาเว้าดูเดือนละแสนสองแสนยังบ่พออยู่บ่ สิเอาเป็นล้านพู้นติ
อืม อืม
สิเอาไปไว้ไสเงินนั่น มันสิบูดเด้อ
ไป อยู่ธนาคารนี่ล่ะ
อืม
หนาวมาก
ไสผู้ พาย่างไปเบิ่งผู้บ่าวแหน่อยู่ไส
หัวมาแล้วโอ้ยมันขี่รถมามันขี่รถสีแดงมาแล้วมันสิเหยียบฉัน
อุ๊ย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 
ตัวมันจะใส่บอกพี่ภาค
เอาส่ำนี้ล่ะแม่เงินสิหมด โอ้ยเหมือนกันมาก หน้าบานเหมือนดอกไม้เลย
หัวฉันมาแล้วมันหายว่าฉันเล่นโทรศัพท์ฉันพางสายกูเด้อ ท่านนี่เด้อ
แค่นี้ล่ะที่รัก
มันขับเร็วมันมันเห็นเราคุยโทรศัพท์ เพราะเคยคุยกับผู้บ่าวแล้วมันจับได้นะ